สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงปรากฏการณ์สำคัญอย่างหนึ่งของทางโหราศาสตร์ นั่นก็คือการโคจรยกย้ายของดาวพระเกตุนะคะ ซึ่งจะทำการยกย้ายเข้าสู่ราศีมีนในช่วงวันที่ 18 เมษายน ไปจนถึงวันที่ 13 มิถุนายน ปี 2565 ค่ะ ในระยะเวลาประมาณเกือบๆ 2 เดือนตรงนี้นะคะ ย่อมส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีอย่างแน่นอน ดาวพระเกตุเปรียบเสมือนตัวเสริม เปรียบเสมือนตัวกระตุ้นนะคะ และดาวพระเกตุยังเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วิญญาณ และความเชื่อค่ะ เรามารับชมกันเลยว่าจะส่งผลอย่างไรต่อแต่ละลัคนาราศีค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าในช่วงที่ดาวพระเกตุทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะ ดาวพระเกตุได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนในช่วงวันที่ 18 เมษายน ปี 2565 การมาอยู่ในราศีมีนตรงนี้คือได้มาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตานะคะ และได้มาเจอกันกับดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งดาวพระพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ และเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณนั่นเองค่ะดาวพระเกตุจะอยู่ในเรือนปุตตะไปจนถึงวันที่ 13 มิถุนายน ปี 2565 ค่ะ ดาวพระเกตุมาในครั้งนี้จะช่วยส่งเสริมช่วยกระตุ้น ส่งกำลังให้กับดาวพระพฤหัสที่เป็นเกษตราธิบดีอยู่นั้น ให้มีกำลังมากยิ่งขึ้น ซึ่งดาวพระพฤหัสนะคะ ถือเป็นดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่ เป็นสัญลักษณ์ของความเจริญก้าวหน้า เป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งเรือง เป็นสัญลักษณ์ของแพทย์พยาบาลและหมายถึงศาสนาวัดวาอาราม ครูอาจารย์ต่างๆด้วยนั่นเองค่ะ ดังนั้นในช่วงที่ดาวพระพฤหัสและดาวพระเกตุโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะ ซึ่งถือเป็นภพเรือนที่ดี เป็นภพเรือนที่คุณจะได้ริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ ปุตตะหมายถึงงานใหม่ หมายถึงเงินใหม่ หมายถึงความรักครั้งใหม่ หมายถึงบุตรบริวาร หมายถึงการเกื้อหนุนสนับสนุนนะคะ และยังหมายถึงโชคลาภด้วย นี่เป็นจังหวะดวงเปิดของชาวลัคนาราศีพิจิก ในช่วงนี้ใครที่อยากหาความก้าวหน้า ใครที่อยากจะริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ สามารถที่จะเริ่มได้เลยนะ เป็นจังหวะที่พอคุณริเริ่มแล้วจะมีการเกื้อหนุนสนับสนุนที่ดี จะมีโอกาสที่ดีเข้ามานั่นเองค่ะ การงานจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น ใครที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจต่างๆ คุณมีโอกาสที่จะได้ชิมลางโปรเจกต์ใหม่ๆ มีโอกาสที่จะได้รับผิดชอบหน้าที่ใหม่ๆ หรือบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีบุตรบริวาร มีลูกน้องเข้ามา เกื้อหนุนสนับสนุนงานของคุณ ได้รับความเคารพยำเกรงจากคนรอบข้างมากยิ่งขึ้น มีชื่อเสียงที่ดี ได้รับโอกาสที่ดี ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสและให้ความเมตตาต่อคุณ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะ ชาวพิจิกคะต้องบอกว่าช่วงนี้มีเกณฑ์ในการขยับขยายค่ะ คุณอาจจะได้เป็นนายตัวเอง บางคนเป็นพนักงานประจำก็ได้มาจับธุรกิจมาได้เป็นนายตัวเองในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่คุณจะได้ก้าวหน้า รวมถึงมีโอกาสที่จะได้เครือข่ายใหม่ได้ลูกค้าหน้าใหม่ๆเข้ามาใช้บริการงานของคุณด้วยนั่นเองค่ะชาวพิจิกท่านใดที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะกำลังที่จะเข้ามหาวิทยาลัยหรือว่ากำลังจะไปสอบแข่งขันต่างๆนานาก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จดังใจที่ตั้งใจไว้ค่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ครูอาจารย์ที่ดีที่เขาเกื้อหนุนสนับสนุนให้คำปรึกษาและสามารถที่จะ support คุณได้นั่นเองค่ะ ถ้าเราพิจารณาในด้านความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ท่านใดที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนหน้าเด็ก มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนอ่อนวัยกว่า หรือถ้าเขาไม่ได้อ่อนวัยกว่า เขาก็อาจจะมีบุคลิกที่เหมือนเด็ก มีความร่าเริง มีความสดใสลักษณะนี้ค่ะ หรืออาจจะเป็นเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับคนที่ถูกใจก็เป็นไปได้นะคะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณ แต่มีความคิดความอ่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ เป็นเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำสิ่งใหม่ร่วมกันค่ะ มีการร่วมหุ้นร่วมลงทุน มีการใช้ชีวิตร่วมกัน มีการซื้อบ้านร่วมกัน ซื้อรถร่วมกัน ได้แต่งงานกัน มีเกณฑ์ได้ทำธุรกิจร่วมกัน ได้เปิดร้านใหม่ด้วยกัน คือมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณและคู่ของคุณได้ทำร่วมกันในจังหวะ 2 เดือนตรงนี้อาจจะเป็นสิ่งเล็กสิ่งน้อย หรืออาจจะเป็นสิ่งใหญ่ขึ้นมาก็ได้นะคะ ก็ลองสังเกตตัวเองดูได้เลย ในจังหวะ 2 เดือนตรงนี้มันจะมีการวางแผนอะไรบางอย่าง ร่วมกันกับคนรักอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่แต่งงานแล้วยังไม่มีบุตรยังไม่มีลูกก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีนะคะ บางคนนะคะรอจังหวะนี้มานานนี่ถือว่าเป็นโอกาสทองของคุณในการที่จะผลิตลูกเลยก็ว่าได้นะคะ รวมถึงใครที่มีบุตรมีลูกแล้ว เขาเหล่านั้นจะให้โชคแก่คุณ เขาเหล่านั้นจะนำความภาคภูมิใจ จะนำความชื่นใจบางอย่างมาสู่คุณและครอบครัวนั่นเองค่ะ อีกทั้งดาวพระพฤหัสนะคะ ก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระด้วย ซึ่งกระดุมพระหมายถึงรายรับรายได้นะคะ และดาวพระเกตุมากระตุ้นดาวพระพฤหัสในครั้งนี้ จะก่อให้คุณได้เกิดช่องทางใหม่ๆ เกิดช่องทางทำเงิน เกิดช่องทางทำงาน มีเงินเก็บ มีเงินออมมากยิ่งขึ้นค่ะ บางคนได้นำบ้านได้นำรถไปเปลี่ยนเป็นเงินสดเพื่อที่จะมาหมุนในกิจการให้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น ก็เป็นจังหวะที่ดวงคุณนะคะ สามารถที่จะกู้ได้กู้ผ่านได้รับโอกาสได้รับการสนับสนุนทางการเงินที่ดีนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกได้ยินได้ฟังแบบนี้ต้องหมั่นทำบุญทำทานนะคะ เพราะดาวพระเกตุและดาวพระพฤหัสสองดาวนี้เมื่อมาเจอกันถือว่าเป็นคู่บุญ คู่ศาสนา คู่กุศลนั่นเองค่ะ ยิ่งถ้าได้หมั่นทำบุญทำทาน หมั่นอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร บรรพบุรุษและเทวดาประจำตัวแล้ว จะยิ่งส่งผลให้ดวงชะตาของคุณก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นะ ชาวพิจิก ลองดูนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวพิจิกค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ